พีซีแทรกเตอร์สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับน้ำตาลอีกแล้วนะคะ ในวันอังคารที่ 19 พฤศจิกายนนะคะ วันนี้นะคะมาพบกับน้ำตาลก็ต้องมารีวิวรถไถมือสองเช่นเคยค่ะ วันนี้นะคะน้ำตาลจะพามาชมนะคะ คูโบต้า L4018 นะคะ อยู่ด้านนี้นะคะ 2 คัน 40 แรง มี SP แล้วก็แบบธรรมดานะคะ DT เดี๋ยวเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะคะ เดี๋ยวเราไปชมกันเลยค่ะ มาที่คันแรกกันเลยนะคะ ตัวนี้นะคะเป็นคูโบต้า L4018 SP นะคะรุ่น Special คันนี้นะคะก็จะมีอุปกรณ์ 2 ชิ้น ก็จะมีดันดินหน้า แล้วก็ผานพรวนดินด้านหลังนะคะ ผานหลังเป็นผานใหม่นะคะของสยามสโตล่า ผานใหม่สวยๆเลย สภาพด้านหลังก็แห้งๆนะคะ ไม่รั่วไม่ซึม ระบบไฟใช้งานได้ปกตินะคะ ระบบเครื่องเกียร์แจ๋วนะคะ สภาพล้อหลังใช้ได้อีก 80% ได้ค่ะ ล้อหน้าก็ได้อีกสัก 60% ได้นะคะ สภาพเบาะไม่มีขาดนะคะ หลังคาไม่มีแตกค่ะ ตัวรถเป็นสีเดิมทั้งคันนะคะ คันนี้นะคะจดทะเบียนปี 65 นะคะ จดทะเบียนปี 65 ราคาคันนี้จะอยู่ที่ 365,000 บาทนะคะ 365,000 บาทค่ะ ลืมให้พี่ๆดูไมค์กัน กุญแจหาย ต้องขออภัยด้วยนะคะ ไม่มีกุญแจ มาที่คันที่สองเลยนะคะ คันนี้ก็จะเป็น L4018 นะคะ เป็นรุ่นธรรมดา แต่ก็สวยแจ๋วเหมือนกันค่ะ คันนี้ก็อุปกรณ์2ชิ้นนะคะ ก็จะมีดันดินหน้าแล้วก็ผานพรวนดินด้านหลังนะคะ สภาพล้อหน้าก็ใช้ได้อีก 60% นะคะ ล้อหลังก็ได้อีก 80% ได้ค่ะ ระบบไฟใช้งานได้ปกตินะคะ ระบบเครื่องเกียร์แจ๋วนะคะ ฐานหลังเป็นฐานเดิมนะคะ ฐาน6ใบ22นะคะ คันนี้จดทะเบียนปี 63 นะคะ ราคาคันนี้จะอยู่ที่ 355,000 บาทนะคะ 355,000 บาทค่ะ ลูกค้าท่านใดนะคะ สนใจคูโบต้านะคะ L4018 ไว้ใช้งานนะคะ ก็สามารถเข้ามาเยี่ยมชมได้นะคะ ที่ร้าน PC Tractor นะคะ อยู่อำเภอเบญจลักษ์จังหวัดศรีสะเกษค่ะ หากลูกค้าท่านใดนะคะ ไม่สะดวกเดินทางเข้ามาเยี่ยมชมได้นะคะ ก็สามารถโทรติดต่อสอบถามได้นะคะ ที่เบอร์โทร 0816004753 ค่ะ เดี๋ยววันนี้น้ำตาลก็ขอจบคลิปการรีวิวไว้ก่อน สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ